สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เข้าซูมหนึ่งเครื่องนะ สามารถดูได้ทั้งบ้านไหมนะ หรือมีสามคนต้องเข้าสามเครื่อง อ่า ก่อนอื่นนะ ต้องวางแผนก่อนนะ สมมุติว่าบ้านเรามีสามคนนะครับ ทีนี้การลงมติเนี่ย ประชุมลงมติเขาให้เลือกนะครับ ว่าเราจะลงผ่าน ช่องทาง ไปรษณีย์ล่วงหน้า ก็ได้นะครับ หรือ ผ่าน Zoom หรือว่าไปลงมติ ผ่านการประชุมผ่าน e-meeting หรือแอป Zoom นี่แหละครับ ถามว่าดูสามคนพร้อมกันได้ไหม ได้ครับ แต่ว่าแต่ละเครื่องเนี่ย จะต้องแยกกันเข้านะฮะ ทางเทคนิค แล้วก็แต่ละคนต้องใช้คนละเมล นะครับ ในการที่จะลงทะเบียน นะครับ ลงทะเบียน ที่จะเข้าประชุม สมมุติมีสามคนเราต้องลงทะเบียนสามคนเลยนะครับ ลงทะเบียนในข้อสองที่เขาส่งมาให้ในเมลนะ นะครับ หรือดูคู่มือก็ได้ นะครับ แต่ ถ้าจะ ให้ง่ายนะครับ ถ้าจะให้ง่าย แล้ว ให้สองคนนะครับ ถ้าเราถ้าเราลงมติล่วงหน้าไปก่อนก็ได้ หรือลงมติล่วงหน้าไปทั้งสามคนก่อนก็ได้ แต่ว่าสมัครไว้ เข้าซูม หนึ่งคนก็ได้ นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะว่าวันวันวันที่เข้าประชุมจริงๆอ่ะ สิ่งที่ผมเป็นกังวลมากที่สุดก็คือเรื่องของ อ่าอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะ หรือธุระส่วนตัวเราอ่ะแต่ถ้าแต่ถ้าเรานัดหมายธุระส่วนตัวไม่มีปัญหา แต่ว่าอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตต้องพร้อมนะครับ ต้องใช้สามเครื่องสามคน หรือ กรณีที่ว่าเออเราใช้คนเดียวแต่นั่งดูสามคนก็ได้ แต่ว่าลงความเห็นมติได้แค่เสียงเดียว นะครับหนึ่งเสียงหนึ่ง user หนึ่ง account หนึ่งอีเมล เท่ากับหนึ่งเจ้าหนี้นะครับผม นะฮะ ถ้าจะเข้าซูมสามคนแล้วก็จะลงมติในนั้นสามคนก็ต้องลงทะเบียนสามคน แล้วก็ ใช้เครื่องสามเครื่องนะครับ แยกกัน นะครับผม อันนี้นะนะครับ อยู่ที่เราสะดวกนะครับ อยู่ที่เราสะดวกนะฮะถ้าเราเชี่ยวชาญหรือชำนาญการใช้ซูมอยู่แล้วโอเค ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แต่ถ้าคนไม่เคยใช้เลยเนี่ยอาจจะต้องเรียนรู้หน่อยนะฮะไม่ยากครับไม่ยากครับ เพียงแต่ว่าเราทำตามขั้นตอนหรือว่าเราคนที่ใช้อ่าพวกอินเทอร์เน็ต พวกประชุม meeting ออนไลน์บ่อยๆ ก็จะคล่องหน่อยนะฮะ อันนี้ลองดูนะครับผม แต่ก็กันเหนียวไว้ก็ดีนะครับ ลงมติออนไลน์ไว้นะครับ กันเหนียวไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจำนวนเสียงจะไม่พอเอานะ ยิ่งเรายิ่ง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 ไม่ลงมติยิ่งไม่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ก็อาจจะ มองว่าแผนมายังไงก็คงอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ครับเขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับ ยังไงก็เดี๋ยว มาอัปเดตข้อมูลรายละเอียดกันนะครับผม ติดตามข้อมูลข่าวสารไปพร้อมกันครับ ขอบคุณครับ